The Amazing Digital Circus เป็นตลกร้ายแนวจิตวิทยา ซีรีส์นี้จะมี แปด ตอน โดยรวมเอาตอน pilot ไว้ด้วย GLITCH Productions ภูมิใจเสนอ The Amazing Digital Circus โรงละครสัตว์สุดอัศจรรย์
Welcome to the Amazing Digital Circus!
ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER นะครับผม Welcome to the Amazing Digital Circus และวันนี้กลับมาอีกแล้วครับ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ The Amazing Digital Circus นะครับ ที เอ ดี ซี นะ จะกลับมานะครับในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นะ และคลิปนี้นะครับก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับความลับและการถามตอบของคุณ Gooseworx โดยที่พี่จิ๊บจะวิเคราะห์ออกมานั่นเองนะครับผม และคลิปนี้ก็มีชื่อว่า episode ที่ สอง อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้นะ ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะว่า episode ที่ สอง เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนคิดไว้และตัว trailer ที่ออกมานั้นก็หลอกลวงกันชัดๆเลยนี่หว่า เอาละความลึกลับซ่อนเงื่อนทำให้ดูง่ายๆ แต่จริงๆ มันลุ่มลึกอะไรฝากอะไรไว้เต็มไปหมดนะครับสำหรับ The Amazing Digital Circus นะ บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ เป็นตลกร้ายแนวจิตวิทยานะครับ เป็น Psychological Dark Comedy นะ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นมันมีความตลกปนกับความ dark อยู่นั่นเองนะครับน้องๆ โอเคครับ ในเนื้อเรื่องที่พี่จิ๊บจะนำเสนอเนี่ยจะมีอยู่ สอง ส่วนนะ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือรูปภาพที่ปล่อยมาจาก GLITCH Productions นะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือการถามตอบของคุณ Gooseworx ที่น่าสนใจเนี่ยพี่จิ๊บก็จะเอามาย่อยลงเป็น สอง part นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามีภาพอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ภาพที่หนึ่งนะเป็นภาพที่เขียนและบรรยายโดย GLITCH Productions ว่าอืม something missing นะครับมีอะไรบางอย่างหายไปน้องๆ สังเกตดูซิว่ามีอะไรหายไปฮะ อันนี้เป็นรูปของชิงช้าสวรรค์ในเต็นท์ของ circus นะที่ Caine กำลังหมุนอยู่นะครับ โอเค ถ้าเราดูจาก teaser เนี่ยในวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่เข้าไปผจญภัยในครั้งเนี่ยมีแกงเกอร์นะครับ มีเอ่อ Pomni มี Ragatha แล้วก็มีคิงเกอร์กับแจ็คส์นะซึ่งเอ่อเท่าที่ดูจากรูปเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่ามีอยู่ สาม คนนะก็มี Pomni Ragatha แล้วก็คิงเกอร์นะแต่ไม่แน่ใจว่าตรงมุมเนี่ยใช่แกงเกอร์หรือเปล่านะ ถ้าใช่แกงเกอร์ก็คือ คือมีสี่ตัวคนที่หายไปเนี่ยก็คือแจ็คส์นะครับ อืม ซึ่งน่าแปลกใจเหมือนกันนะว่าแจ็คส์หายไปไหนนะ อืม something missing โอเค ภาพถัดไปเนี่ยกริดโพสต์ในวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ เป็นรูปของ Caine นะ ซึ่งกำลังทำอะไรอาหารอยู่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ แล้วก็มี คำอธิบายว่า เฮ้ๆนะครับ เฮ้ๆ รูปแรกก็จะเป็นรูปของการใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ รูปที่สองเป็นการปรุงรสโดยพริกทงพริกไทยอะไรประมาณนี้นะ รูปที่สามเหมือนกับใส่พวกเออสีสันความสดใสอะไรอย่างนี้นะ แบบยูนิคอร์นเอยเอ่อเมฆเอ่อรุ้งดาวอะไรประมาณนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับ เติมเข้าไปนะ แล้วก็ภาพสุดท้ายเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร คือเป็น bubble อ้วกแตกหรืออะไรก็ไม่แน่ใจครับ หรือว่ามันอะไรสักอย่างนี้นะ ภาพนี้แล้วก็ Caine ก็ตกใจนะ โดยที่ภาพนี้มีคนเขาบอกกันมานะครับ ใน ชุมชนนะก็บอกว่า เออ อันนี้มัน refer กับเรื่อง Powerpuff Girl นะครับ ใครเคยดู Powerpuff Girl บ้างนะ เออ มันจะมีอยู่ตอนนึงนะครับ เกี่ยวกับเนี่ย เป็นภาพ refer นะครับ คล้ายๆกันเลยครับ นี่ซูก้า แล้วก็ใส่ เครื่องปรุง แล้วก็ใส่สีสันความสดใส แล้วก็ภาพสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับอะไรอ้วกออกมาใช่ไหม แต่ว่าถ้าดูจากวิดีโอเนี่ย มันก็คือ chemical ครับ Chemical X สารเคมีอันตรายนั่นเองนะ และสารเคมีตัวนี้ก็ทำให้เกิดเป็น Powerpuff Girl นั่นเองจ้า แล้วเรากลับไปดูครับ เออมันมีคนเอามาโพสต์นะในชุมชนนะครับ บอกว่าภาพนี้หมายความประมาณนี้นะ Good Plot นะครับ ก็คือเนื้อเรื่องดีนะครับ Deep Lore อ่า มีความลึกซึ้งในแบบปรุงแต่งแบบแล้วก็ Great Design and Animation นะครับ ภาพที่สามคือใส่ความสดใสสวยงามนะครับ ปอมนง Pomni นะ สัญลักษณ์นี่ ยูนิคงยูนิคอร์นเอ่อ สายรงสายลุงนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ Content Farm โอเคแหละอ้วกแตกนะครับ Content Farm คืออะไร โอเคครับ ประเด็นของ Content Farm เนี่ย พอดีว่ากิจโดน Content Farm ค่อนข้างจะเยอะนะใน The Amazing Digital Circus นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บขออธิบาย Content Farm นิดนึงนะ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ Content Farm เนี่ยคือลักษณะยังไงนะครับ มันน่าจะคล้ายๆกับว่าเอ่อการที่เราไป Copy ผลงานของเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงนะครับ แล้วก็เอามาทำซ้ำๆแล้วก็โพสต์ลงไปบ่อยๆ เยอะๆนะครับ เพื่อจะสร้าง เอส อี โอ นะครับทำให้ Google เนี่ยเข้าไปจับดูว่าเออหรือว่า YouTube เนี่ยเข้าไปจับดู ว่าเออเนี่ยเวลาใครไป search หาก็จะเจอแต่ไอ้พวกนี้นะครับ ซึ่งมันสร้างยอดวิวและรายได้ให้เขาค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหานะครับ มีคนทำ content farm ค่อนข้างจะเยอะนะเดี๋ยวพี่จิ๊บยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งเอ่ออันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยกตัวอย่างช่องไปเลยนะ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ <laughs> โอเค เอออ่านชื่อช่องไม่ออกนะ แต่ว่า ก็เอามาจากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า YouTube Words Farnabs Content Farm นะไอหมอนี่นะครับ อ่านไม่ออกนะ เอ่อ ตอนนี้ สี่จุดเก้าหก ตอนที่เขาทำคลิปเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะปัจจุบันนะครับ เก้าจุดหนึ่งห้า ล้านนะครับ แล้วก็มีวิดีโอกว่า หนึ่งหมื่น รายการน้องๆ โคตรเยอะนะครับ แล้วก็ลงวิดีโอแบบโคตรถี่ และคอนเทนต์ที่เขาลงตอนนี้คืออะไรครับน้องๆเห็นไหม อะไรที่ดังครับ Skibidi Toilet ไงน้อง และไอที่เขาเอามาลงคืออะไรวะ เอา fan-made มาลงบ้างนะครับ เอา multiverse มาลงบ้างแบบเอา multiverse มาต่อกันหลายๆภาค ภาคหนึ่งถึงภาคสามถึงสี่ณปัจจุบันถึงตอนไหน เอามาเลยเอามาต่อกันอะไรเงี้ย หรือบางที่นะครับแบบนี้นะ เอ่อ เช่นเอาคอนเทนต์ของชาวบ้านเขามาทำใหม่เนี่ยโดยใช้ตัวละครเขาเอามา featuring นั่นโน่นนี่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ และบางทีก็มีการเคลมวิดีโอด้วยอะไรเงี้ย เคลมว่านี่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะ โอเค ประเด็นก็อยู่ที่ว่ายิ่งทำมากๆเนี่ย มันก็ทำให้ครีเอเตอร์ที่คิดมาแทบตายเนี่ยหัวจะระเบิดเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยก็มักง่ายครับ เอามาลอกๆแล้วทำแบบเนี้ย มันก็ เหมือนขโมยงานลิขสิทธิ์เขามานะครับ อืม ประมาณนั้นแหละ และแล้วสุดท้ายครับมันก็มีประเด็นกับคุณ Gooseworx จนได้นะ โอเคครับ ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าคุณ Gooseworx เนี่ยถูกตำหนิโดยนะครับ เอ่อ แฟนๆ หรือกลุ่มคนบางกลุ่มนะที่บอกว่าทำไมคุณ Gooseworx เนี่ยถึงไม่สามารถหยุดไอ้พวกคอนเทนต์ฟาร์มได้นะ ซึ่งคุณ Gooseworx เนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงมานะครับว่า เออจริงๆเนี่ยเขาก็ได้คุยกับทางกริดแล้วนะ ไอ้พวกเนี่ยมันหยุดค่อนข้างจะยากนะครับน้องๆ เนี่ยคุณ Gooseworx ก็ stop copying me อะไรต่างๆเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าถ้ายังไม่หยุดเนี่ยหรือว่าจะให้ฉันหยุดทำ The Amazing Digital Circus ไปเลยไหมอะไรเงี้ย อืม มันไส้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันมีความเชื่อมโยงกับไอ้สี่รูปนี้นะครับ แล้วก็เอ่อพี่จิ๊บไม่แน่นะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ตอนหลังเขาลบไปนะครับ แต่ว่ามีคนแคปไว้ทันนะ ไม่แน่ใจว่าเออ อันเนี้ยชื่อ Mister Puzzle นะ เป็น character นะครับของกริดโพสต์ไว้เนี่ยครับแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าเขามาโพสต์ไว้ทำไมแต่ อืม เหมือนกับว่าเขาจะฟ้องหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ฟาร์มแบบผิดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ เดาเอานะ ก็พูดมาค่อนข้างยาวนะครับสำหรับคอนเทนต์ฟาร์มนะ แต่ว่าถามว่ามันผิดไหมมันคงไม่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะว่าถ้ามันผิดเนี่ยมันคงจะถูกบล็อกไปแล้วนะโดย YouTube นะครับ แต่การที่เราไปขโมยเอาทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าเอ่อการขโมยงานของคนอื่นมาทำซ้ำหรือลอกเลียนแบบเนี่ย มันก็ไม่ดีหรอกครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ ภาพถัดไปนะครับที่กลิดโพสต์ออกมาวันที่ สิบเก้า เมษายนนะ ก็มีข้อความบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สุขสงบนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรมารบกวนเวลาของพวกเราอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีภาพของเรา คณะละครสัตว์เนี่ยนอนอยู่ แล้วก็มีเงาของ Caine นะครับกำลังกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอ่อแล้วก็มีผู้ใช้คนหนึ่งนะครับมาโพสต์นะครับบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่อ้างอิงจาก Paranoid Agent นะครับ Paranoid Agent ดูเนี่ยมันคล้ายๆกันนะ เรื่องราวของ Paranoid Agent คือยังไงนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงเนาะ จริงๆ Paranoid Agent เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างจะเก่านะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะเป็นสุดยอดการ์ตูนสะท้อนสังคมญี่ปุ่นนะครับเอ่อมันเป็นเรื่องของ ปรากฏการณ์ทางสังคมประหลาดนะครับในโตเกียวนะ เรื่องของการทำร้ายร่างกายต่อเนื่องนะครับโดยเด็กปริศนาที่เอ่อใช้ไม้เบสบอลเนี่ยฟาดคนทำร้ายเหยื่ออะไรประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันดูเหมือนเป็นคดีเล็กๆนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอย่างที่แบบคาดไม่ถึงเลยนะครับแล้วก็เด็กคนนี้ก็ไม่สามารถจับได้สักทีนะใน สังคมเนี่ยเขาก็อธิบายกันไปเรื่อยๆแบบมั่วซั่วกันไปหมดนะครับเสียดสีบ้างหรือใช้จิตวิทยา จิตวิเคราะห์ต่างๆพฤติกรรมตัวละครต่างๆเนี่ยก็คือแบบหลอกกันไปหลอกกันมานะครับ ถ้าดูจากภาพนี้ก็คืออาจจะหมายถึง Murder Mystery นะครับก็คือฆาตกรลึกลับนั่นเองนะ เดาไม่ออกนะครับว่าเป็นใครนะครับอย่างที่บอกไปนะเด็กคนนั้นนะครับนึกไม่ถึงว่าจะเป็น คนไหนนะทุกคนก็จะ ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเขาเป็นหน้าตายังไงนะแต่ที่รู้ก็คือมีหมวกมีสเก็ตมีอะไรประมาณเนี้ยคล้ายคล้ายๆกันแต่ว่าบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับเอ่อถ้าดูจากรูปนี้ก็คือเดาไม่ออกใช่ไหมแล้วก็กลับไปดูรูปนั้นนะครับอืม น้องๆเดาออกไหมครับว่าพฤติกรรมของใครไม่เหมือนเพื่อนที่นอนอยู่เนี่ยครับเอ่อ จริงๆถ้าจะเดาง่ายๆก็อาจจะเป็นเงาของ Caine ใช่ไหมแต่แต่แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับน้องๆสิ่งที่เราเห็นบางทีมันอาจจะไม่ใช่นะลองดูนะครับคนที่หลับอยู่นะ Ragatha หลับอยู่นะครับ Pomni นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับหลับหน้าฟุบอยู่เลยนะ zooble ลืมตา อยู่ข้างหนึ่งมั้งเออแล้วก็คิงเกอร์หลับสนิทเลยนะครับ แกงเกอร์ก็หลับสนิทแต่อีกคนหนึ่งว่ะ นอนเอาแบบ ชิวๆนะนะลืมตาอยู่หนึ่งคนนะครับซึ่งบุคคลคนนี้ก็คือเจ็กซ์นะครับเอ่อ zooble กับเจ็กซ์ตื่นอยู่นะแต่ว่า zooble ใน อี พี สองเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับแต่ใครก็จะไปรู้ได้นะแต่เจ็กซ์เนี่ยแน่นอนนะว่า ต้องมีอะไรบางอย่างนะครับอืมแต่ไม่บอกนะว่าคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปดูในช่วงคำถามสุดท้ายครับคุณ Gooseworx ก็มีอะไรที่จะบอกเรานะครับซึ่ง มันก็อาจไม่ตรงใจใครหลายๆคนก็ได้นะเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายดีกว่าครับจะได้ดูว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันควรจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ และภาพถัดไปนะครับ เป็นภาพที่กลิดเนี่ยโพสต์ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะ บอกว่านะ ขอแนะนำการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นที่สุด อาณาจักรแคนดี้แคนยอน ดื่มด่ำไปกับการผจญภัยอันน่าอร่อยอร่อย ที่จะยั่วเย้าต่อมรับรสของคุณ และอยากให้คุณอยากไปร่วมปาร์ตี้ของเรา และเรากำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรม Candy Tasty อยู่แล้ว นั่นแหละ โอเคครับ ภาพนี้นะมีอะไรน่าสนใจอยู่นะครับ ก็เอ่อที่เห็นชัดเจนเลยนะ คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ Pomni นะ Pomni นะครับเหมือนหัวร้อนนะครับเป็นภาพนะเออเขาบอกว่าภาพเนี้ยมันเหมือนกับมีมที่ชื่อว่า This is fine นะหมายถึงว่าฉันมีความสุขดีแม้จะร้อนแค่ไหนก็ตามนะครับ ดูจากรูปหมาเนี่ยที่นั่งอยู่ในบ้านนะครับกลางท่ามกลางเปลวเพลิง และ Pomni ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ว่าแต่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวไปอธิบายตอนหลังแล้วกันนะ โอเคครับ ส่วนด้านบนหัวของ Pomni เนี่ย เราก็จะเห็นมีคามิกูอยู่นะคามิกูก็เดินจับหมวกอยู่นะครับ ว่าแต่ว่าคามิกูเนี่ยก็เหมือนกับผู้สังเกตการณ์ที่มองมาจากด้านนอกนะ ว่าแต่ว่าใครมันคนจุดไฟปาร์ตี้นี้ล่ะ จะว่าไปแล้วนะครับ Caine คงไม่ใช่นะ เพราะว่า Caine เนี่ย เป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นนะครับ อย่างที่บับเบิลก็เคยบอกไว้นะ ว่าแต่ว่าใครเป็นคนจุดไฟครั้งนี้ครับ ใครเป็นคนที่จุดไฟสร้างความร้าวฉานของทีมงาน The Amazing ขึ้นมานะ เอาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายนะ น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องๆบ้างเลยครับ โอเคครับ แล้วก็มีภาพล่าสุดนะจาก GLITCH Productions ออกมาอีกแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ สดๆ ร้อนๆเลยนะ เขาก็เขียนมาบอกว่า โอเค อย่าลืมทักทาย เอ็น พี ซี ของเรานะครับ เมื่อคุณมาที่เมืองแคนดี้นะ พวกเรารอคอยการมาถึงของคุณอย่างตั้งหน้าตั้งตาเนี่ยเออนะ ประมาณนั้นนะครับก็ โอ้แล้วก็รูปมันก็คือการไล่ของเอ่อพวกหุ่นกระบอกนะครับ และจุดที่น่าสังเกตนะครับก็มีนี่นะเอ่อการวิ่งนะครับท่าวิ่งของ Pomni นะเออมันดูเหมือนกับ The Flash เลยว่ะ หรือพวกนินจานารูโตะอะไรนี่นะท่าวิ่งอ่ะ แปลกๆไหมท่าวิ่งน้องๆ เออ ดูไม่เหมือนท่าวิ่งของ Pomni เลยนะ แล้วก็ด้านข้างนะ ดูเหมือนจะเป็น กัมมิกูนะครับ ซึ่งถือหมวกคาวบอยอยู่นะเนี่ย อันนี้มันหมวกของกัมมิกูนะ และก็อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ร่างยักษ์ของคิงเกอร์ว่ะอยู่ข้างหลังเป็นเงาน้องๆ อันนี้คือแปลกมากเลยนะ ทำไมคิงเกอร์มันตัวใหญ่ใหญ่หรือว่ามันยังไงฮะ ซึ่งก็คงจะ มีอะไรเกี่ยวข้องกันกับเมืองแคนดี้แคนยอนแล้วก็ พวกเหล่าหุ่นกระบอกนะครับเอ่อตัว เอ็น พี ซี เหล่านี้จะมีบทบาทอะไร เดี๋ยวเราคงต้องไปติดตามกันดูครับ ใน episode ที่สองนะ โอเคครับเราก็ได้จบเรื่องภาพของ GLITCH Productions แล้วนะ ต่อไปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าช่วงตอบคำถามกับคุณ Gooseworx นั่นเองนะครับน้องๆ โดยคำถามที่พี่จิ๊บคัดมาเนี่ยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ episode ที่สองด้วยนะ ซึ่งเราจะได้เห็นทิศทางของ เนื้อเรื่องของ episode ที่สองจากคำถามเหล่านี้ได้เลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคำถามแบบ soft ๆแล้วก็ไล่ไปหาคำถามหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆนะเริ่มจากคำถามแรกเลยครับ เอ่อ เด็กคนนี้นะมาถามว่า เออ ฉันรู้สึกแบบงงๆนะครับ ที่เขาเรียกว่า episode episode หนึ่งหรือสองหรือศูนย์หรืออะไรเนี่ยกันแน่นะ เออ มันงงนะครับ มีบางคนก็เรียก episode pilot ว่าเป็น episode ที่หนึ่งอะไรเงี้ย หรือ episode ศูนย์อะไรอย่างงี้นะ เออ ตกลงมันเรียกว่าอะไรนะครับ คุณ Gooseworx ก็มาตอบว่า ไอเนี่ยเรียกว่า episode สองนะครับ น้องๆจำไว้นะเวลาใครมาถามก็นี่มัน episode สองนะครับ ไม่ใช่ episode หนึ่งนะ คำถามถัดไปแบบ soft ๆน้องคนนี้ก็มาถามว่า เอ่อ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมเอ่อจระเข้สองตัว แก๊งแกมิกูเนี่ยมันชื่ออะไรเหรอ อะไรเนี่ยนะครับ เอ่อ คุณ Gooseworx ก็มาบอกว่าชื่อแม็กกับชาร์ตเออ คำถามถัดไปจากเด็กเกเรนะครับ น้องเด็กเกเรนะ เออ ก็มาถามบอกว่า ใน teaser เนี่ย zooble นะครับ จะออกมาแบบใน episode สอง หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นน้อยมากเลยอะไรประมาณนี้นะ คุณ Gooseworx ก็มาตอบว่า โอเคแหละ zooble นะครับใน episode สองเนี่ยจะไม่ค่อยโผล่ออกมามากนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงนะ zooble จะออกมาใน episode สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เยอะๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะไอ้หนู คำถามถัดไปเด็กชายเหลืองก็มาถามนะครับ บอกว่าโอเคละพี่ เอ่อตกลงเนี่ยกลอยควีนเนี่ยจะกลับมาใน episode สองหรือเปล่า ตอนนั้นเคยพูดไหมไม่ใช่เหรอว่ากลอยควีนจะกลับมาเนี่ยคุณ Gooseworx นะครับ ตกลงคุณ Gooseworx ก็บอกว่าไม่มาแล้วจ้านะ เออเปลี่ยนละฉันเปลี่ยนพล็อตเรื่องละนะครับ <laughs> เอาเด็กคนที่สองก็ ขอบคุณครับ โอเคครับเรามาถึงคำถามแบบหนักๆบ้างนะ เด็กชายหัวเหม่งนะครับ ก็มาถามอยู่นะครับว่าเอ่ออะไรคือบริบทหรือว่า บทสำคัญของ Ragatha เนี่ยช่วยบอกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ คุณ Gooseworx มาบอกว่า oh God พระเจ้านี่ครับ มันเสียงมันคล้ายๆกับ Murder ก็คือฆาตกรนะครับ อันเนี้ยตีความได้อย่างไรบ้างนะ พี่จิ๊บว่ามันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเอ่อ Ragatha เป็นฆาตกรนะ แต่มันอาจจะหมายถึง Ragatha พูดถึงใครบางคนหรือเปล่านะ น้องๆจำได้ไหมครับ ฉากที่ เหมือนกับ Ragatha หัวเสียให้กับบุคคลคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ็กซ์นั่นเองนะ แต่ว่าหัวเสียเรื่องอะไรนะ ก็มันมีทฤษฎี Murder Mystery นะครับ ก็คือใครคือฆาตกรนะ อย่างที่พี่จิ๊บพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ และพี่จิ๊บก็สงสัยเหลือเกินนะว่าบุคคลคนนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นเจ็กซ์นะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับน้องๆ อย่าเพิ่งด่าพี่จิ๊บนะครับทำไมแฟนๆของเจ็กซ์ถึงบอกว่าเฮ้ยทำไมมาว่าเจ็กซ์ล่ะอ่าพี่จิ๊บดูจากคำถามที่น้องๆถามคุณ Gooseworx เขามาตอบนะครับและพี่จิ๊บคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเจ็กซ์นะ <laughs> เอาละเดี๋ยวเรามาดูคำถามถัดไปเลยครับว่าทำไมถึงเป็นเจ็กซ์นะ เขาบอกว่าใน trailer เนี่ยเจ็กซ์นะครับมีอยู่ซีนหนึ่งเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ มัน เกี่ยวกับการพัฒนาตัวของเขานะ หรือว่าช่วยบอกหน่อยว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเอ่อจริงๆน่าจะเป็นฉากที่เจ็กซ์เนี่ยแบบ เขานั่งเศร้าอยู่ใช่ไหมเอาล่ะ คุณ Gooseworx นะครับก็มาตอบนะครับว่า he a real bastard in episode สองนะครับ episode ที่สอง เจ็กซ์เนี่ยมันเลวทรามต่ำช้า เฮ้ยทำไมคุณ Gooseworx พูดอย่างนั้นนะ อืม เราต้องเชื่อ คนที่เขียนบทนะ คำถามถัดไปครับน้องๆก็มาถามย้ำอีกนะบอกว่า Jex out of context line in episode สอง คล้ายๆกับคำถามเดียวกับ Ragatha ก่อนหน้านี้นะครับ คุณ Gooseworx ก็เลยตอบว่า โอ้ ความรุนแรง นั่นไง เจ็กซ์นี่มันทั้งสารเลวทั้งมีความรุนแรงนะครับ คุณ Gooseworx ก็เคยเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าเขาเขียนในแบบที่เขาชอบนะ คุณ Gooseworx ชอบคนที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เออนะ โอเคครับ มันก็เคยมีรูปที่คุณ Gooseworx เอามาโพสต์ไว้นะ ตอนที่เจ็กซ์อยู่บนรถนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่านี่นะครับ เจ็กซ์มันพกปืนนะ และปืนอันเนี้ยก็ออกมาใน trailer นะครับน้องๆที่เจ็คมันควักขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็ทำหน้าแบบตกใจนะ ซึ่งพี่จิ๊บคิดว่าคงไม่ใช่ควักปืนออกมาโชว์นะครับแต่ อาจจะชักมาขู่เพื่อจะให้ทำอะไรให้หรือเปล่าเนี่ย เดาไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าพี่จิ๊บคิดว่า นั่นแหละมันเหมาะสมกับนิสัยของเจ็กซ์แล้วนะครับ และก็ยังมีคำถามน้องๆถามอีกนะครับ บอกว่า What's the worst thing Jax has done นะ Jax ทำอะไรที่เลวร้ายที่สุดนะครับ คุณ Gooseworx ก็บอกว่า เออเดี๋ยวเธอจะได้เห็นกับตาของเธอเองนะ ว่า Jax เนี่ยมันเลว ร้ายขนาดไหนนะครับ อืม และน้องๆก็ยังมาจี้คำถามอีกนะครับ บอกว่ากูสเอ่อผมเห็นเจ็กซ์เนี่ยใส่ชุดเหมือน maid นะ เหมือนแม่บ้านนะครับ แล้วก็เอ๊ะ episode ไหนที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะถามคุณ Gooseworx นะครับ คุณ Gooseworx ก็ว่า ฉันไม่สามารถบอกสิ่งนั้นได้นะครับ แต่คิดว่าเจ็กซ์น่าจะถูกลงโทษอะไรบางอย่างนะ ให้ไปทำงานที่ร้านนะครับ หลังจากทำพฤติกรรมแย่ใน episode ที่สองนะ แล้วก็ คุณเจไอคุณ Gooseworx ก็ยังบอกว่าฉัน ชอบนะครับตื่นเต้นกับ episode ที่สามมากนะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นน่าจะไปอยู่ที่ episode ที่สามแล้วล่ะนะ เจ็กซ์นะ และคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่ย้ำให้รู้สึกว่าเจ็กซ์เนี่ยมันเลวร้ายมากนะครับ โดยคำถามมีว่าครับ ฉันรู้สึกว่าแจ็กซ์เนี่ยมีเรื่องราวต่างหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็แฟน ๆ ก็พูดถึงเกี่ยวกับเขาค่อนข้างจะเยอะนะทฤษฎีเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยนะครับ ช่วยให้ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเราหน่อยได้ไหมนะครับ และเขาก็บอกว่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่าแจ็คเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็น abstract นะคนถัดไปอะไรเงี้ยครับ คุณ Gooseworx ก็เลยมาย้ำคำนี้นะครับ เขาเป็นผู้แพ้ที่น่าสมเพชและไม่มีเพื่อนครับ โอเค ได้ยินชัดไหมน้องๆ เอ่อพี่จิ๊บเดาว่าแจ็คน่าจะหักหลังเพื่อนๆนะครับใน episode ที่สองเนี่ย นะ จริงๆแล้ว ไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าสลดเสียใจหรือว่ายังไงนะครับ โอเค หมดคำถามแรงๆสำหรับเจ็กซ์แล้ว เรามาดูคำถาม soft ๆบ้างนะ แล้วก็เขาก็ถามว่านี่ครับ เกิดอะไรขึ้นกับ แขนของ Pomni นะจำได้ไหมครับที่ Pomni มันร่วงลงไปนะคุณ Gooseworx ก็บอกว่า it's fine don't worry จำได้ไหมครับ it's fine don't worry นะ ฉากแรกๆนะครับที่เป็นมีมนะครับ ตอนที่ Pomni นั่งอยู่บนไฟนะครับไม่เป็นไรหรอกครับ Pomni เนี่ยต่อให้เป็น abstract ก็ไม่เป็นไรครับ it's fine นะครับ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับเขาถามว่านะครับเอ่อพอจะมี screenshot อะไรเกี่ยวกับ episode สองแบบ แย้มๆมาให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย คุณ Gooseworx ก็บอกว่า โอเค อันเนี้ยอันสุดท้ายแล้วที่ฉันจะบอก มันก็เป็นรูปเหมือนกับเอ่อ เมเปิลไซรัปหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยเหมือนเมเปิลไซรัปนะ แต่ว่ามันไปเคลือบอยู่นะครับ ที่ตัวของบุคคลนะ ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยเอ่อดูดูแล้วนะครับ ดูลูกตาแบบนี้นะ ลูกตาแบบนี้จริงๆใน The Amazing Digital Circus เนี่ยน่าจะมีอยู่ สอง คนนะครับที่คล้ายๆกันนั่นคือ หนึ่ง Caine นะครับและ สอง ก็คือ คิงเกอร์นะครับ ซึ่งแต่ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงหัวนะครับเหมือนจะมีเป็นไม้กางเขนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดว่าน่าจะเป็นคิงเกอร์นะครับที่ถูกเคลือบด้วยเมเปิลไซรัปหรือช็อกโกแลตหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ แต่ว่า หรือว่าคิงเกอร์ จะกลายเป็น monster บางอย่างครับ เออ นึกไม่ออกเหมือนกันว่ะ เอาละและทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่จิ๊บมาให้คำตอบด้วยครับ และปริศนาต่างๆ ก็ได้คลี่คลายออกไปแล้วนะ เราก็เดาๆได้นะครับว่า episode ที่สองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวการหักหลังประมาณไหน episode ที่สองอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ และคุณ Gooseworx นะครับก็ทิ้งโพสต์ไว้นะครับ บอกว่า I hope people like episode สองนะครับแล้วก็ทำหน้าตาแบบสั่นๆกลัวๆนะครับเอ่อคิดว่ามันเป็น episode ที่ค่อนข้างจะ โหดนะครับ ถ้าดูจากคำพูดของคุณ Gooseworx แล้วเนี่ยเป็นการหักหลังหรือบางอย่างก็คือแบบ อืมความรุนแรงอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะถูกใจน้องๆวัยใสหรือเปล่านะครับ แต่ถูกใจพี่จิ๊บแน่นอนครับ ความโหดเหี้ยมอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอเค เอาละทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่ สองสาม วันเท่านั้นแล้วเราจะมาเจอกันนะครับในวันที่ สาม พฤษภานะ กับ episode ที่ สอง กับ The Amazing Digital Circus โรงละครสัตว์สุดมหัศจรรย์ แล้วมาเจอกันครับ